เราได้เป็นรัฐบาลและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้เป็นนายกรัฐมนตรีครับเปิดเลยครับ เป็นคลิปไหมเหรอ
เอาเขาบอกเปิดคลิป
เปิดคลิป
เมื่อกี้ใช่ไหมครับ
คลิปเมื่อ
ทำ
นี่
กี้
ทันทีเมื่อเป็นรัฐบาล บัตรประชารัฐ 700 บาทต่อเดือน พิเศษเพิ่ม 30,000 บาท ให้ไปต่อยอดอาชีพและธุรกิจ และมีประกันชีวิตอีก 200,000 บาท เบี้ยผู้สูงอายุ 3 4 5 60 ปีขึ้นไปรับ 3,000 บาทต่อเดือน 70 ปีขึ้นไปรับ 4,000 บาทต่อเดือน 80 ปีขึ้นไปรับ 5,000 บาทต่อเดือน เงินเลี้ยงดูบุตรตั้งท้อง 5 เดือนถึงคลอด รับ 10,000 บาทต่อเดือน ตั้งแต่เกิดถึง 6 ขวบรับ 3,000 บาทต่อเดือน ถ้าท้องที่ 2 รับ 50,000 บาท และรับ 3,000 บาทต่อเดือน ยาว 6 ปี ช่วยชาวนาลดต้นทุนการผลิตให้ไร่ละ 2,000 บาท รวม 1 สิทธิ์ไม่เกิน 15 ไร่ ลดค่าไฟบ้านเหลือ 2 บาท 50 สตางค์ต่อหน่วย อุตสาหกรรมเหลือ 2 บาท 70 สตางค์ต่อหน่วย ลดราคาน้ำมันเบนซินลดลง 18 บาทต่อลิตร ดีเซลลดลง 6 บาท 30 สตางค์ต่อลิตร ลดราคาแก๊สหุงต้มเหลือ 250 บาทต่อถัง ก้าวข้ามความขัดแย้ง ขจัดทุกปัญหาพัฒนาทุกพื้นที่ เลือกลุงป้อมเป็นนายกรัฐมนตรี บัตรสีเขียวกาเบอร์ 37 พรรคพลังประชารัฐ
ครับขอบคุณมากครับ พอดีนโยบายเยอะกลัวพูดไม่หมดนะฮะ แต่ว่าทุกนโยบายเป็นนโยบายที่เราได้ศึกษาโดยทีมเศรษฐกิจและ นักวิชาการทั้งหมดนะครับก็ถกเถียงกันเยอะนะครับแล้วก็ศึกษาจนเราได้กลั่นออกเป็นนโยบายที่เราคิดว่าเป็นปัญหาสำคัญที่เราอยากจะช่วยพี่น้องประชาชนถือว่าเป็นนโยบายเร่งด่วนนะครับ แต่โดยหลักการจริงๆเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ คือแนวทางการทำงาน ของรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นหลังจากการเลือกตั้งนะครับ ซึ่งลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ก็เป็นคนแรกนะครับ ที่พูดนโยบายอย่างชัดเจนนะครับ คือการก้าวข้ามความขัดแย้งครับบางคนไม่เข้าใจนะฮะ คืออะไรเพราะวันนี้สังคมแบ่งเป็นซ้ายจัด เสรีนิยมขวาจัด อนุรักษ์นิยม บางคนไปเรียกเผด็จการอีกซึ่งผมไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกันเพราะไม่เห็นมีสักคนบนเวทีนี้นะฮะเป็นนักการเมืองมาจากการเลือกตั้งประชาชนทั้งหมดทุกพรรคนะครับ แต่สังคมวันนี้ ต้องแบ่งฝ่ายกันด้วยเหรอครับ ต้องมาเลือกเหรอครับว่าจะไม่จับมือกับใคร ต้องมารังเกียจกันเพื่ออะไรฮะ นี่คือสิ่งที่ลุงป้อมต้องการครับ และคิดว่ารัฐบาลที่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นนายกเนี่ยครับ ท่านจะประสานให้ทุกฝ่าย คิดต่างกันได้ครับแต่ต้องรักกันทำงานด้วยกันให้ได้ ต้องก้าวข้ามความขัดแย้งให้ได้นะครับเพื่อให้มีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ เพราะเสถียรภาพของรัฐบาล จะเกิดความสงบสุขเกิดความมั่นคงของชาตินะครับเกิดความเชื่อมั่นของนักลงทุนนักท่องเที่ยว การค้าการขายการทำหากินเราก็จะเดินหน้าไปได้ทุกคนนะครับ และที่สำคัญปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศมันสะสมมาหลายปีครับทั้งเรื่องพลังงาน เรื่องความยากจน เรามีนโยบายอย่างที่จะทำนะครับเพื่อแก้ปัญหาเหล่านั้น ซึ่งได้พูดไปแล้วอย่างเช่นเรื่องพลังงานก็จะมีการปรับโครงสร้างพลังงานเพื่อลดราคาพลังงานให้พี่น้องประชาชน ครับ เรื่องความยากจนเนี่ย เรื่องใหญ่ที่สุดก็คือวันนี้พี่น้องประชาชนขาดเงินทุนนะครับ ทั้งกลุ่มเปราะบางเช่นคนที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะประกอบอาชีพก็ทำไม่ได้เพราะไม่มีเงินทุนครับจึงเป็นที่มาของการที่เราจะจัดเงินสนับสนุนให้ คนละ 30,000 บาทนะครับพร้อมทั้งอบรมอาชีพพัฒนาทักษะเพื่อให้ไปสามารถประกอบอาชีพ และก้าวข้ามความยากจนไปให้ได้นะครับ รวมถึงกองทุนประชารัฐ ซึ่งเราวางไว้ที่ 300,000 ล้านบาทนะครับซึ่งจะใช้ทั่วประเทศนะครับในการดูแล SME Startup ธุรกิจใหม่ๆที่ขาดเงินลงทุนนะครับเพื่อจะได้พัฒนาเศรษฐกิจในประเทศของคนไทยให้เข้มแข็งต่อไป ผมจึงมั่นใจว่าแนวทางที่สำคัญที่สุดของเราคือเราต้องเลือกตั้งแล้วได้รัฐบาล ที่พร้อมทำงานให้ประชาชน ทำให้บ้านเมืองมั่นคงเข้มแข็งสงบสุข ให้คนไทยทุกคนสามารถอยู่อย่างมีความสุขได้โดยไม่ขัดแย้งกันครับขอบคุณครับ